ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ Central Embassy นะคะ แล้วตอนนี้ใกล้จะเทศกาลตรุษจีนแล้วต้อนรับปีวัวนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นเยอะมากๆค่ะ และสุดท้ายนอกจากนี้นะคะ ถ้าใครนะคะที่ช็อปตามเงื่อนไขของ Central Embassy ทั้งหมดนะ คุณก็จะได้รับ voucher แล้วก็ cashback สูงสุดถึง 40,000 บาทไปเลยอ่ะเอาเป็นว่าโปรโมชั่นเขาเยอะขนาดนี้นะคะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งที่ Embassy เยอะๆนะคะ สวัสดีตรุษจีนค่ะ ไปแล้วจ้ะ